เบิ้ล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 นิดเดียวนิดเดียว เปิดเลย รีวิวรถนะครับ รถ Victor เอาอันนี้ก่อนได้ไหมเอาปั๊มมันปะ
ครับผม
เริ่มที่ปั๊มก่อนครับ อันนี้ปั๊มอะไรครับพี่ครับ
เป็นปั๊ม เลสซิ่งบอยตู้ปลาครับ
แท้ใช่ไหมครับนี่แท้ใช่ไหม
แท้แท้ครับ แท้สองฝั่งครับ เบรกกับคลัตช์
อันนี้มีทั้ง แท้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เอาล้อต่อเลยนะครับล้อ เป็นของอะไรครับ
ล้อเป็น DID ครับผม ปี 96
แท้ใช่ไหมแท้ใช่ไหมครับเนี่ย
ขอบ แท้แท้ครับ ขอบ 17 2.15 ครับ หายากมาก หน้าหลัง
ปีนี้แล้วเพราะว่าหายากมากเลยครับ ปั๊มนี่เป็นปั๊มเดิมเลยไหมครับเนี่ยหรือ
เดิมเดิมครับ เน้นของเดิมไปก่อนครับ รถคันนี้แท้ทั้งคันครับ
เอาอะไรต่อดีครับ เอาเป็น
ดูที่เป็นหม้อน้ำหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำมีเดียมงานหนาครับ
ท่อ
เป็นตัวหนา แล้วก็เป็นเสื้อสูบครับ หนึ่งเป็นเสื้อสูบเป็น PDK 1855 ครับ
อันนี้เป็นเสื้ออะไรครับเนี่ย
เป็นเสื้อทองครับ เป็นเสื้อทองแต่ว่า
เสื้อทอง
ผมพ่นสีบอลทับไปเฉยครับ เพื่อให้มันมีมิติมากขึ้น
ราคาบอกได้ไหมครับเนี่ยราคา
ราคา 9,000 นิดๆครับ
โอ้โหถือว่าหนักอยู่นะครับเนี่ย เอาต่อท่อเลยครับท่อ
ท่อเป็น SJR ครับ
นี่
SJR เขาเรียกว่าแบบควันครับ
นี่นะครับ
ครับผม
เอา
คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม รถก็เก็บเดิมทั้งคันครับ
บอกได้ครับสภาพนี้ปั้นมาหมด กี่หมื่นครับเนี่ยสภาพเนี้ย
ประมาณ 4-5 หมื่นครับ ไม่รวมตัวรถ
ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย